งานสามทิมห้าช่วงโยรัฐทัืองเ่นเกืองไถ่แข่แก่งกัมมวลงาสามทิมห้าสีพายลำไนาำไนมันไปดดได้ลำน้องมันมันไปลิ้นๆนะ่ะโอ้ยกินก้นๆิ้ยยนจิ้นย่างได้ินแล้วำลำไนแล้วกินอ่ะินแล้วเ,ยเยียว ไปไ้วมตก็ได้ไลยไปเลยโยกไโยกไกยกไกลงไปเลยไปไไปไกดีแล้วไปเท่วนั้นร่องน้ำน้อยแคบขึ้นเลยยู่เลยเทานะฮะเดข้นะทาน่ทั้ในนี้ไปวันไหนไปซัดคือจะคเอเครื่องล้ำนะทนะนีแหละทำสูวไปมือคสออ มตื้นแล้วสำนีหานี่เขาจ่ขอล้วยน้อมเองเลยเขยเอเองเล่นนี่มาสู้